จังหวัดปทุมธานี ชาวบ้านริมฝั่งเจ้าพระยายังไม่ต้องวิตก เขื่อนชัยนาทยังรับน้ำได้และปล่อยเป็นปกติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นายศิรพงศ์สิริโพธินันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นางสาวรุษลักษณ์ ธูปกระจ่าง ตั้งวงเลิศ เลขานุการ ลงพื้นที่ร่วมกับนายมิตรบุญจันทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ นายสุนทรซื่อเหลี่ยม หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ นายธีรพงษ์เกิดนรินทร์หัวหน้าฝ่ายช่างกลโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ นายธนาภูมิคงศรี นายช่างชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ นายยุทธศักดิ์พัวพันธ์เจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ นางสาวปลายฟ้าเขามานธรรม นางสาวชุติมาสืบสาย นักศึกษาฝึกงานมหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตคลองหกเข้าร่วมหารือในการแก้ไขปัญหาบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานกรมชลประทานในการเร่งระบายน้ำในลำคลองตั้งแต่คลองหนึ่งไปจนถึงคลองสิบสี่ เนื่องด้วยจากสถานการณ์น้ำท่วมเข้าชั้นในเขตพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดปทุมธานี ในการบริหารจัดการเบื้องต้นได้มีการดำเนินการผันน้ำเข้าสู่แก้มลิงบริเวณโครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองหลวงอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีโดยมีการตั้งเครื่องสูบน้ำให้ทำงานตามระบบและแบบแผนงานที่ได้มีการเตรียมกันไว้แล้วโดยคาดว่าน้ำจะลดลงตามลำดับ และในวันเดียวกันนี้นายธนศักดิ์แป้นมุกที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้รับมอบหมายจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีมอบหมายงานให้เดินทางมาดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนชัยนาทเพื่อดูการระบายน้ำว่ายังอยู่ในขั้นปกติหรือไม่ โดยนายธนศักดิ์ยังได้กล่าวว่าสำหรับเขื่อนชัยนาทซึ่งได้รับมวลน้ำมาจากจังหวัดนครสวรรค์และอีกหลายๆที่พบว่าขณะนี้ยังสามารถที่จะระบายน้ำได้เป็นปกติ โดยจะสังเกตได้ง่ายๆว่าถ้าที่เขื่อนชัยนาทนั้นขึ้นธงเขียวอยู่แสดงว่าสถานการณ์ยังอยู่ในปกติแต่ถ้าขึ้นธงเหลืองแสดงว่าต้องเฝ้าระวังและถ้ามีการขึ้นธงแดงแสดงถึงว่าอันตรายหรือเข้าขั้นวิกฤตดังนั้นในวันนี้จึงพบว่าสถานการณ์นั้นยังอยู่ในขั้นปกติเพราะยังขึ้นธงสีเขียวอยู่ โดยพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ยังไม่น่าวิตกกังวล เพราะสถานการณ์ของเขื่อนชัยนาทนั้นยังไม่มีเหตุการณ์วิกฤตแต่อย่างใด ทางด้านนายจักรีอ่อนละอผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทที่ได้เข้าร่วมประชุมรับทราบเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำของเขื่อนชัยนาทได้กล่าวว่าสำหรับเขื่อนชัยนาทได้มีการระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนนั้นจากนครสวรรค์ก็มีอยู่ไม่มากนักยังพอรับได้จึงเชื่อว่าในขณะนี้ไม่น่าที่จะเกิดเหตุวิกฤตแต่อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องดูฝนลูกนี้ว่าจะมามากน้อยขนาดไหนเพราะที่เขื่อนชัยนาทแห่งนี้ยังรับน้ำมาจากหลายๆที่ได้ถ้าไม่มีฝนตกมามากทุกๆอย่างก็เป็นปกติ News24 สมเกียรติทรัพย์เฉลิมภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน